คืนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปยับปูนากันครับผม สวัสดีครับคืนนี้ก็กลับมาพบกับรายการหนุ่มหน้ามนคนตัวตอเหมือนเดิมนะครับคืนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปแอวกลางต้งครับผม การงับปูนานะครับ ในเมื่อคืนนี้นะครับ ปูนามันจะออกหากินเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าฝนนะครับเจ้าบ้านเจ้านาเปิ้นปลูกข้าวกันนะครับแล้วก็เปิ้นเอาน้ำเข้าน้ำเหมืองนะครับน้ำเหมืองมันก็เลยแห้งนะห้องน้ำต่างๆมันแห้งนะปูเวลาปูมันออกมากันหากินกลางคืนนะครับมันจับง่ายครับก็เลยผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปไปจับนะครับอุปกรณ์ของเขานะครับก็มีน้ำคุหรือว่าถังน้ำนะครับแล้วก็ไฟฉายติดหัวนะครับ เอาไว้ส่อง ในห้องน้ำเนาะส่องหาปูนะครับเนาะก็เลยผมจะพาท่านไปส่องนะครับ ว่าคืนนี้จะได้นักกอนะครับรับชมได้เลยครับ ครับผมเจอแล้วครับปูครับหนึ่งตัวครับเห็นแล้วครับ ยับได้แล้วปูครับ ยับได้แล้วนะครับปูได้แล้วหนึ่งตัว ก็ใส่ไว้เลยนะครับแหมเดี๋ยวเราจะเตียวไปเรื่อยๆนะครับดูว่าคืนนี้เราจะได้หลายก่อนเนาะ เราจะเก็บปูนะครับนี่ผมหันแล้วนะครับอ่านี่นะครับ ครับ นะครับได้แล้วนะครับปูครับ อ่าเก็บเรื่อยๆนะครับนี่ครับ อ่านี่นะครับ วิธีจับปูเพื่อมันกีบนะครับ เราก็ต้องจับ แบบนี้นะครับเพื่อกีบมันไปตั้งหน้านี่นะครับ อ่ามันจะมาหนีบเฮานะครับนี่ครับ อ่า นะครับตัวนี้ ต้องได้เป็นหลายสิบกิโลแน่นอนนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะไปส่องกันต่อเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับนี่เห็นปูครับนี่ อ่าไปนะครับอ่า ครับผมสำหรับคืนนี้นะครับ อ่าผมก็ไปส่องปูนะตามในต้งนานี่เนาะก็ได้มาพอสมควรครับใช้เวลาประมาณสามนาทีครับผมนี่นะครับ อ่า ก็เต็มคุพอดีเลยนะครับนี่นะครับพรุ่งนี้เจ้าก็จะมีเมนูปูนะครับ เอาปูเนี่ยไปทำอาหารได้หลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปทำครับของกินจากปูให้ท่านได้รับชมนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจหนุ่มหน้ามนคนตัวต่อนะครับมุมคนเมืองนะครับเป็นกำลังใจเพจด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ